สวัสดีน้องๆนะครับที่กำลังเข้ามาดูคลิปตรีโกณชุดนี้นะครับ อันนี้เป็นคณิตศาสตร์ PAT หนึ่งของมีนาคมปีห้าสี่นะครับข้อที่สามสิบสองเป็นโจทย์อัตนัยนะครับข้อนี้ก็ต้องออกแรงกันนิดหนึ่งนะฮะเป็นเรื่องของกฎของไซน์กฎของโคไซน์นะครับคนออกข้อสอบออกข้อสอบดีมาก ในหนึ่งข้อนี้เราจะต้องใช้กฎของไซน์และโคไซน์นะฮะมาช่วยๆกันเอาละครับเดี๋ยวครูขอทบทวนเรื่องเก่านิดนึงนะเรื่องเก่าเราต้องรู้ก่อน ถ้าสมมุติว่าเรามีสามเหลี่ยมอยู่รูปหนึ่งนะครับสามเหลี่ยมใดๆนะตามโจทย์เลยนะถ้าสมมุติเรามีสามเหลี่ยม เอ บี ซี ใดๆนะครับให้มุมนี้เป็นมุม A นะฮะมุมนี้เป็นมุม B นี่เป็นมุม C โจทย์บอกว่าด้านตรงข้ามมุมอะไรก็เป็นอักษรตัวนั้นนะตรงนี้ยาว A เล็ก ยาว B เล็ก ยาว C เล็กนะฮะ มันจะมีกฎของไซน์กับของโคไซน์ที่เราจะต้องรู้นะฮะโจทย์ยังไม่ต้องสนใจนะยังไม่ต้องอ่านอะไรเลยนะกฎของไซน์ว่าไงเอ่ยกฎของไซน์รอนะฮะเขาบอกว่างี้ครับ ถ้าสมมุติว่าเราเอาค่าไซน์ของมุมใดมุมหนึ่งมาตั้งนะสมมุติไซน์ A นะครับแล้วก็หารด้วยด้านตรงข้ามของมัน นะครับจะมีค่าเท่ากับไซน์ B หารด้วยด้านตรงข้ามหรือไซน์ C หารด้วยด้านตรงข้ามของมันนะแค่นี้ครับกฎของโคไซน์ก็ไม่ยากเนาะ อันนี้เราคงจำได้นะครับง่ายๆแต่ทีนี้ มันมีอีกกฎหนึ่งมันมีกฎหนึ่งก็คือกฎของโคไซน์อันนี้กฎของไซน์นะครับเมื่อกี้ไม่รู้พูดผิดเปล่า นี่กฎของไซน์ทีนี้มาดูกฎของโคไซน์ นะ กฎของโคไซน์เขาบอกว่า ถ้าเราจะหาด้านความยาวด้านด้านหนึ่งนะครับเช่นถ้าเราต้องการหาความยาวด้าน A ให้ยกกำลังสอง นะครับจากนั้นเอาด้านที่เหลือกำลังสองบวกกัน แล้วลบด้วย สอง บี ซี ก็คือสองเท่าของตัวนี้คูณกันนะครับเสร็จแล้วคูณด้วย cos ย้อนกลับมามองที่มุม A นี่นะ A cos A เพราะฉะนั้น ถ้าครูหา B ล่ะครับ B ก็ต้องเกิดจากตัวที่เหลือ รวมกันนะครับก็ สอง เอ ซี cos อะไร cos B ข้อนี้ครูถือโอกาสทวนสูตรให้ไปในตัวเลยนะครับ ถ้าเป็น C กำลังสองล่ะครับ A กำลังสองบวก B กำลังสองลบ สอง เอ บี cos C นะ อันนี้คือกฎของโคไซน์นะครับในสามเหลี่ยมใดๆเราสามารถหยิบกฎนี้มาใช้แต่ว่า ปัญหามันก็อยู่ที่ว่า เราจะรู้มุมหรือรู้ด้านอะไรมากน้อยแค่ไหนนั่นขึ้นอยู่กับโจทย์นะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กัน นะ เขาบอกว่ากำหนดให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี นะฮะใครยังไม่มีโจทย์ก็หยุดภาพแล้วจดไว้นะ สามเหลี่ยม เอ บี ซี ซึ่งไม่ได้บอกนะว่าเป็นสามเหลี่ยมใดๆนะไม่ได้บอกว่าเป็นมุมฉากนะครับความยาวด้านตรงข้ามก็อย่างที่เรากำหนดไว้แล้ว ถ้า a กำลังสองบวก b กำลังสองเป็นเท่านี้คำถามคือตัวนี้นะครับครูมาสะดุดตานิดหนึ่งตรงนี้ครับ a กำลังสองบวก b กำลังสองเป็นสามสิบเอ็ด c กำลังสองแล้วเราเห็นสูตรนี้ไหม เนี่ยฮะ มันมี a กำลังสองบวก b กำลังสองเห็นไหมอ่ามองไม่เห็นอันนี้นะครับ มันมี a กำลังสองบวก b กำลังสองโจทย์บอกว่าตรงนี้คือเท่าไหร่ โจทย์บอกว่าตรงนี้คือสามสิบเอ็ด c กำลังสองนะครับเพราะฉะนั้นครูขอโน้ตตรงนี้ไว้นิดหนึ่งนะฮะพอดีมันจะได้อันนี้ออกมานะครับ c กำลังสองจึงมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครูเปลี่ยนตรงนี้เป็นอะไรเลย สามสิบเอ็ด c กำลังสองลบ สอง เอ บี cos c นะตกไปนิดนึงตัวนะครับ ถ้าครูจัดรูปย้ายข้างครูจะได้ว่า cos c เท่ากับเท่าไหร่ย้ายตัวนี้มาฝั่งนี้ย้ายอันนี้มาลบกันนะครับเป็น สามสิบเท่าของ c กำลังสองส่วนด้วย สอง เอ บี นะครับไม่รู้จะดูทันหรือเปล่า นะฮะจะได้เป็นสามสิบเท่านะครับของ c กำลังสองส่วนด้วย สอง เอ บี ขอเก็บตัวนี้เอาไว้ก่อนนะเผื่อมีประโยชน์ทีหลัง นะครับเก็บเอาไว้นี่นะเดี๋ยวเอามาใช้ โอเคนะครับลุยต่อเลยนะ โจทย์ต้องการอะไรโจทย์ต้องการสาม tan c อันนี้จากโจทย์นะครับ แล้วก็คูณกับอะไรครับสาม tan c แล้วก็คูณกับวงเล็บ cot a บวก cot b นะเมื่อกี้ครูเตรียมข้อมูลไว้แล้วบางส่วนนะครับ อ่ะตอนนี้ไอ้เจ้าชุดนี้มันมีค่าครูขอเขียนเป็นสองบรรทัดเพราะเดี๋ยวใช้ที่เยอะหน่อย นะฮะ ลองแตก tan ออกมา tan c ก็คืออะไรฮะ sin c ส่วน cos c นะฮะในขณะที่ cot a คืออะไร cot คือ cos ส่วน sin นะ cot b ก็คืออะไร cos ส่วน sin นะครับ เอาละครับต่อมานะครับเราก็คอรอนอซะอ่าอันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยตัวที่อยู่นอกวงเล็บนะครับจัดรูปแล้วนะครูเริ่มหาแล้วนะครับ เอาไซน์ขวาคูณขึ้นนี่นะครับก็เป็นอะไรฮะ ไซน์หน้า cos หลัง บวกกับเอาไซน์ซ้ายเนี่ยคูณขึ้นนี่เป็น cos หน้า ไซน์หลัง เพราะฉะนั้นสูตรมันก็เหมือนกับเป็นคอรนอก็คืออะไรครับ เอา ไซน์ A คูณกับ ไซน์ B ทันไหมเอ่ยน้องๆดูทันไหมครับ อันนี้เป็นเรื่องของเศษส่วนนะ ก็เอาส่วนคูณไขว้กันนะครับ จากนั้นครูก็จะยุบนะครับ ตัวนอกยังคงอยู่ไปเรื่อยๆนะอยู่จนจบแหละตัวนอกอะ่ะ ข้างในดูนะครับ นี่คืออะไรฮะ ไซน์หน้าคอสหลังบวกคอสหน้าไซน์หลัง ยุบเป็นไซน์อะไรฮะ ก็ไซน์ A บวก B ไง อ่า สูตรมาตรฐานเราต้องรู้นะ ส่วนด้วยไซน์ A นะครับ คูณกับ ไซน์ B นะครับ ตกไหมเอ่ย อ่า ขึ้นมานิดนึง โอเคนะ เอาล่ะครับ วันนี้น้องๆดูบรรทัดนี้นะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เออ ไซน์ C cos C อยู่เหมือนเดิมนะครับ ไอ้เจ้า ไซน์ A บวก B เนี่ยนะครับ ไซน์ A บวก B มันก็คือไซน์ของมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะ ลบด้วยมุม C นะครับ ส่วนด้วย ไซน์ A ไซน์ B ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวบอก เดี๋ยวบอกว่ามายังไง น้องเห็น A บวก B ไหม A บวก B เนี่ยนะครับ เป็นสองมุมในสามเหลี่ยม ถ้าครูบวกอีกหนึ่ง C A B C ต้องรวมกันได้เท่าไหร่ A B C รวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถูกไหม A บวก B บวก C เนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ ดังนั้นถ้า A บวก B อ่ะ มันก็ต้องเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วยอะไรครับ ลบด้วย C ทันไหม แล้วครูก็แทนนะฮะ แทน A บวก B ด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ C ทันไหม โอเคนะ ชัดเจนนะครับ ไม่มีอะไรผิดพลาด เอาละ ทีนี้ ไอ้เจ้ามุม หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ C เนี่ยนะครับ เราต้องถอดฟังก์ชันให้เป็นนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ มันอยู่ตรงไหน หาตำแหน่งเร็ว หนึ่งร้อยแปดสิบ มันอยู่ตรงฝั่งซ้ายนะครับ เสร็จแล้วลบ c เนี่ยฮะ คืออะไร ลบ c นี่เท่ากับว่าเรากำลังถอยฟังก์ชันนะฮะ ถอยตำแหน่งของเนี้ย ของจุด P เนี่ย ถอยมานิดหนึ่ง ถอยมานิดหนึ่ง มันจะอยู่ใน quadrant ที่เท่าไหร่ quadrant ที่สอง น้องๆบอกครูได้ไหมว่า quadrant ที่สอง ค่า c ค่า sin เป็นยังไง quadrant ที่สอง ค่า sin เป็นบวก เพราะฉะนั้น sin หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ c จะเท่ากับบวก sin c เฉยๆ นะฮะ ก็แสดงว่าณตำแหน่งนี้นะฮะ ณตำแหน่งนี้เราจะได้คำตอบออกมาเป็นเท่าไหร่ ยังไม่ได้ตอบนะ อ่า เราขอสรุปนิดนึงฮะ สรุปกันนิดนึงว่า ตกลงว่าตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ สาม ไซน์ c ส่วน cos C นะครับ ข้างในนี้ sin หนึ่งร้อยแปดสิบลบ c ครูบอกว่าเป็นอะไรครับ เป็น sin C ถูกไหม หารด้วย sin A sin B ทันไหมครับ โอเคนะ ตอนนี้น้องๆดูต่อนะครับ เนื่องจากมันมีไซน์บนไซน์ล่างไซน์บนไซน์ล่าง ครูเห็นแล้วครูนึกถึงกฎของไซน์ ครูจึงแยกชุดมันเป็นอย่างนี้ครับ สามก็อยู่ที่เดิม cos C ก็ทิ้งไว้งี้ แล้วครูจับ sin C มาหารกับ sin A หนึ่งชุด ดูทันไหมเอ่ย โทษครับ ตรงนี้ต้องเป็น C นะฮะ ตรงนี้ต้องเป็น A นี่ sin C กับ sin A แล้วมันมี sin C อยู่อีกชุดหนึ่งเห็นไหม จับหารคู่กับ sin B ครับ ติดเอาไว้อย่างนี้ก่อน น้องดูตรงนี้ให้ดีนะ มันไม่มีอะไร มันใกล้จบแล้ว ที่ผ่านมาคือการจัดรูปเฉยๆ ทีนี้ครูจะแทนค่านะครับ ครูก็จะแทนค่าว่ายังไง ดูนะ cos C นะฮะ น้องครับ cos C เมื่อกี้ครูหาได้อย่างไรฮะ เลื่อนลงมาดูนะครับ ดูนะ เอาสูตรมาใช้ cos C เมื่อกี้ใช้เงื่อนไขสูตรเก่า ใช้สูตรเก่า ร่วมกับโจทย์ใช่ไหม ออกมาเป็นตัวนี้ cos C คือ สามสิบ c กำลังสอง ดูนะ สามสิบ c กำลังสอง ส่วนด้วย สอง เอ บี นะฮะ ครูก็กลับเศษส่วนกลายเป็นคูณด้วย สอง เอ บี ทันไหมนะฮะ อันนี้คือในส่วนของ cos C ถูกไหมครับ ถัดมา sin C ต่อ sin A น้องๆเห็นสูตรนี้ไหม เห็นสูตรนี้ไหม ใช้จินตนาการอ่ะนะ เราจะได้เขียนน้อยๆ นะฮะ เห็น sin A กับ sin C ไหมครับ จับคู่อันนี้นะ จับคู่นะ ดูนะ ถ้าครูเอา sin A มาไว้ตรงนี้ ทันไหม อย่าไปมองตัวกลาง อันนี้มันเท่ากันใช่ไหมครับ ครูเอา sin A มาไว้ข้างใต้ ครูเอา C ตัวเล็กไปไว้ข้างบน ครูก็จะได้ว่า sin C ต่อ sin A คืออะไรครับ C ตัวเล็กต่อ A ตัวเล็ก ถูกไหม เอา C ตัวนี้มาไว้ข้างบน อันนะ เหมือนเดิม ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ C ต่อ B ใช่ไหม งั้นครูปิดตัวนี้ละ ปิดตัวนี้ละ เราดูคู่นี้บ้าง คู่ที่เป็น B กับ C นะครับ ใจเย็นๆนะ น้องๆ ค่อยๆดูนะครับ ใจเย็นนะ ถ้าครูเอา sin B ลงมา เอา C ตัวเล็กขึ้นไป มันก็จะกลายเป็น C ตัวเล็กต่อ B ตัวเล็ก ถูกไหม โอเค ครูก็แทนนะ C ตัวเล็ก ส่วน B ตัวเล็ก นะฮะ เสร็จแล้วที่เหลือก็คิดเลขแล้ว นะครับ ตกลงว่าครูเปลี่ยน sin cos ทั้งหมดให้เป็น ab ตัวเล็กนะครับ เอาละฮะ ดูนะ นี่ c กำลังสอง นี่ก็ c สองตัวถูกไหมตัดกัน นะครับ แล้วนี่ก็ a นี่ก็ a ตัดกัน ใช่ไหมโอเคนะ แล้วตัวนี้ก็ b คูณอยู่กับ b ตัวนี้ก็ตัดกัน โอเคนะครับ ตัดไปให้หมดแล้ว สุดท้ายมันจะเหลืออะไรครับนี่เอาสามตัดกับสามสิบเหลือ สิบครับน้องครับ เหลือเศษสองส่วนสิบเพราะฉะนั้นคำตอบคือ ศูนย์จุด สองศูนย์ ตอบ โอเค ฟังทันไหม ฟังเข้าใจไหมเอ่ย นี่ก็เป็นโจทย์ตรีโกณอีกข้อหนึ่งนะครับ ถามว่ายากไหมก็คงยากนะฮะ ยากพอสมควร ทีนี้คุณจะสรุปนิดนึงตรงตรงข้อนี้นะฮะ ตรีโกณข้อนี้ เราจะสังเกตเห็นว่าบางครั้งนะฮะ บางครั้งสิ่งที่โจทย์ถามมานั้น สิ่งที่โจทย์ถามนะครูดูโจทย์นะ สิ่งที่โจทย์ถามมานั้นมันจะดูเป็นติดตัวแปรเยอะไปหมด แล้วระหว่างทางถ้าเกิดว่าน้องทำตามปกติเนี่ย น้องก็จะเจอว่ามันก็จะติดตัวแปรตัวนั้นตัวนี้ตัวนั้นตัวนี้เต็มไปหมดเลยเห็นไหม ครูกำลังจะบอกว่าบางครั้งเวลาเราคิดโจทย์แล้วติดตัวแปรอย่าเพิ่งถอดใจ ให้ติดเอาไว้อย่างนั้น เพราะสุดท้ายเห็นไหมโจทย์เขาเล่นยังไง เขาเล่นให้เราตัดทั้งตัวแปรหมดเลยเห็นป่ะ แสดงว่าถ้าติดตัวแปรก็ติดไปไม่เป็นไรนะครับ ติดไปแล้วสุดท้ายมันอาจจะมาตัดกันก็ได้ แล้วก็มีความหวังลึกๆนะในใจ โอเคนะ ติดตัวแปรก็ติดได้นะ สุดท้ายอาจจะตอบเป็นตัวเลขก็ได้เนาะ โอเคครับ แล้วก็นี่กฎของไซน์กฎของโคไซน์จำให้แม่นๆ โอเคนะ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ข้อนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ผ่านไปอีกหนึ่งข้อ ครั้งนี้อาจจะไม่ได้ออกสอบในลักษณะนี้ แต่มันมักจะมีโจทย์อยู่หนึ่งข้อที่ใช้ทั้งกฎของไซน์และโคไซน์นะครับ เมื่อตอนเป็นข้อสอบ A-NET ก็มีออกสอบเหมือนกันนะ ข้อเดียวต้องใช้ทั้งไซน์ทั้งโคไซน์แล้วก็อึดพอสมควร ถ้าฝึกจับเวลาข้อนี้ข้อนี้ทำแบบ ทำแบบมีแนวแล้ว เหลือแค่เขียนอย่างเดียว ข้อนี้ก็จะใช้เวลาประมาณ ห้าหก นาทีนะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ โอเคนะครับ สู้ๆ อย่าเพิ่งยอมแพ้ มีตรีโกณข้ออื่นที่มันยากกว่านี้นะ โอ้โห ครั้งนี้ออกตรีโกณหลายข้อมาก สี่ ห้า หก ข้อเลย นะครับ ก็ทำให้ได้สักครึ่งหนึ่งของตรีโกณที่ออก ก็ใช้ได้แล้วแหละ ก็เดี๋ยวติดตามดูข้อต่อไปด้วยนะครับ สงสัยยังไงก็ถามกันเข้ามานะฮะ โอเคครับ ขอให้โชคดีในการสอบนะครับ สวัสดีครับ